สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซอแอนอรดี พี่น้อง บอสบอยโพสต์แบบนี้ สะออนเด้บ้านกุดท่าลือ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ FC มาให้กำลังใจเยอะมากพี่น้อง FC มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวสิอ่านนั่นโพสต์บอสบอยให้ฟังพี่น้องจ้า สะออนเด้มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ม่วนแล้วบ้านกุดท่าลือ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง FC มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้อง ดอกกระเบิงพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่าสุดปัง หมอลำใจเกินร้อย สุดยอดมากจริงๆค่ะ โอปาดพี่น้องจ้า FC มาให้กำลังใจล้นหลามมากพี่น้อง แล้วเราก็ว่ากำลังใจหน้าเวทีบ้านกุดท่าลือ ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องก็ยังมาให้กันแบบกำลังใจล้นหลาม ขอบพระคุณทุกท่าน แฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง FC หลายหลายพี่น้อง กำลังใจล้นหลามเต็มหน้าเวทีเลย แล้วเพิ่นก็ FC ก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ บอสบอย ซอแอน ขอให้ปังๆตลอดกาลนะคะ ใจเกินร้อย คนเยอะมากค่ะ อยู่หน้าเวทีเลยจ้าบอส หล่อมากค่ะ พี่น้อง FC บางท่านเพิ่นก็ไป FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้อง สุดยอด ใจเกินร้อย คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก เฮงๆปังๆนะคะ ป๊าดพี่น้อง เหลือใจเด้ มาทำงานที่ชลบุรี แต่ก่อนใจเกินร้อยเล่นอยู่ไส ไกลๆไปหมด บัดเล่นอยู่อำเภอบ้านเจ้าของบ่ได้ไปเบิ่งเลย ว่าซั่นพี่น้องจ้า FC ท่านนี้แล้วว่า ไปเล่นอยู่บ้านเจ้าของบ่ได้ไปเบิ่ง เพราะว่าไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดชลบุรี ว่าซั่นพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยจ้า อยากไปหน้าฮ้านเด้น้อน้อง เดี๋ยวคือสิม่วนคักแท้จ้า ซั่นพี่น้อง แม่ผมไปรอแต่ทุ่มครึ่งแล้วครับ คำสั่งลูกชาย ว่าซั่น ป๊าดพี่น้องจ้า เราไปรอแต่ทุ่มครึ่งแล้วก็ได้ที่นั่งดีแล้วเนาะพี่น้อง คนหลายคักพี่น้องจ้า คนเยอะแท้ เฮงๆปังๆเด้อจ้า บอสบอย เต็มวัดป่า ส่งตรงจากหน้าเวทีจ้า แม่ผม ว่าซั่นพี่น้อง แม่เราไปเบิ่งหน้าเวที ส่งรูปให้ลูกชายมาโพสต์พี่น้องจ้า น่าฮักแท้พี่น้อง ม่วนๆจ้า จอยๆครับผม กำลังใจแน่นหนามากค่ะ บอสบอย เฮงๆปังๆเด้อจ้า ป๊าดพี่น้อง มากทั้งสองเรื่อง สุดยอดมากจริงๆจ้า บอสบอย วันนี้คะแนนแอดมินเต็ม 100 เลยค่ะ เฮงๆปังๆเด้อจ้า ป๊าดพี่น้อง กำลังใจบอสบอย ซอแอน ล้นหลาม ขอให้บอสบอย ซอแอน เฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย